มีการเริ่มต้น นี่คืออดีตและปัจจุบันนะคะ คราวนี้เรามาดูอนาคตและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ขอเป็นสำรับนี้นะคะ The Wish นะ มาดูว่า ปัจจุบันไปแล้วเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับคุณ อยากจะแนะนำคุณไปในทิศทางไหน เรื่องอะไรนะคะขอ ปัจจุบันคุณว่างงานหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ทำไมไพ่มัน reverse หมดเลยอะ่ะ ปัจจุบันคุณไม่ได้ทำงานหนักนะได้แต่มีเงินเด้อ Ten of Wands กลับหัว Queen of Wands กลับหัว ปัจจุบันคุณอาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะเคยทำงานหนักมาในอดีตแล้ว ตอนนี้คุณอาจจะลองพักนะคะ พักทบทวนนะ ว่าภายในปี 2565 เนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะบอกอยากจะบอกคุณว่าให้คุณพักบ้าง คุณอาจจะใช้งานตัวเองมาตลอด คือไม่เคยพักเลย อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณทำงานหนักมาตลอดจนถึงปี 2564 ที่ผ่านมานะคุณไม่เคยหยุด คุณไม่เคยมีวันหยุด คุณไม่เคยลา คุณไม่เคยไปเที่ยว คุณไม่เคยมีภาระหน้าที่ที่คุณต้องแบกรับภายในครอบครัวค่อนข้างเยอะนะ มันทำให้คุณไม่อะไรโทษทีค่ะ ไม่มีช่วงเวลาที่จะไปพักผ่อนสังสรรค์หรือไปพบปะผู้คนอะไรของเพื่อนคุณหรืออะไรก็แล้วแต่นะ มันทำให้คุณอาจจะไม่มีขาดหายไปนะ สิ่งดีๆขาดหายไป ก็เป็นไปได้ เดี๋ยวดูนะ ดูนะ ดูนะไพ่หล่นตอนนี้คุณก็เลยต้องหยุดนะคะ หยุดพัก Queen of Wands มันกลับหัว คุณต้องหยุดพักเพื่อเช็คร่างกาย เช็คตัวเองสักนิดนึง Nine of Pentacles ไพ่ต่อไปที่คุณได้นะ ก็คือ 9 เหรียญคนภายนอกหรือว่าคุณอาจจะพอใจแค่ 9 เหรียญนี้ก็ได้นะ คือจริงๆอ่ะ10 เหรียญมันก็คือจะสมบูรณ์พร้อมทุกอย่างนะคะ แต่จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็คือบอกคุณว่าต่อไปคุณไม่ต้องกลัวนะ คุณทำงานหนักมาตลอดเลย อนาคตคุณจะมีเงินนะคะ คุณจะมีเงินนะ คุณอาจจะไม่ได้สมบูรณ์ perfect อาจจะไม่ได้มีเงินรวยแบบรวยมากเหมือนคนอื่น แต่คุณจะไม่มีการขาด คุณจะไม่ขาดเรื่องนี้ คุณจะไม่ พอเงินหมดเนี่ยคือมันจะมีเงินต่อเติมมาให้คุณได้ตลอดอยู่เรื่อยๆ ได้ใช้อยู่เรื่อยๆนะ มันไม่ครบ10เหรียญหรอก มันก็เป็น9เหรียญ แต่ถือว่าเยอะไหมเยอะนะคะ9เหรียญเนี่ยถือว่าเยอะแล้ว คุณอาจจะใช้ชีวิตโสด คุณอาจจะไม่อยากมีใคร คือจักรวาลอาจจะแนะนำว่าถ้าคุณอยู่โสดอ่ะ คุณจะมีตังค์ ก็เป็นไปได้ <laughs> นี่ก็เป็นอีกนัยยะหนึ่งนะ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณนะ คุณเป็นคนที่ Two of Pentacles ไม่ได้บอกถึงว่าคุณเป็นคนที่ไม่กล้าตัดสินใจ หรือว่าคุณเป็นคนที่ลังเล มันหมายถึงคุณอาจจะเป็นคนที่จับงาน2อย่างในเวลาเดียวกัน หรือคุณสามารถ balance อะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตของคุณทั้ง2อย่าง 3 อย่าง 4 อย่าง หรืออะไรก็ว่าไป สามารถ balance ให้มัน เขาเรียกว่าอะไรทำได้ทั้งสองทางโดยไม่ขาดตกบกพร่องเป็นไปได้นะคะ หรืออาจจะจับงานจับธุรกิจ2อย่างในเวลาเดียวกันก็เป็นไปได้ หรือเป็นคนที่สมดุลชีวิตมาก ๆ คือสามารถ balance ทุก ๆ อย่างในชีวิตของคุณน่ะ ในหลาย ๆ สิ่งที่คุณมี คุณต้องไปเช็คดูว่าคุณตรงกับพลังงานนี้ไหมนะคะ คุณสามารถทำมันออกมาได้อย่างดีนะ ถ้าคุณยังไม่ได้ทำ ถ้าคุณมีแค่จ็อบเดียวงานเดียว สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าคุณต้องทำงานเพิ่มนะ คุณอาจจะต้อง เนี่ยทำงานให้มากขึ้นกว่าเดิม คือทำงานให้มากกว่า1อย่างนะ แล้วคุณถึงจะมีตังค์แบบนี้9เหรียญก็เป็นไปได้นะคะ นี่คือสิ่งที่จักรวาลอยากบอกอะไรคุณอีก สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณอีกนะคะ โอ้ เขาบอกให้คุณระวังคำพูดบ้างนะ Queen of Swords คุณอาจจะต้องเก็บ เขาเรียกอะไร เก็บคำพูดช่วงนี้อาจจะพูดให้น้อยลงนะคะ Queen of Swords มัน reverse เขาอยากให้คุณใช้คำพูดก่อนจะพูดให้คิดก่อน คิดดีๆก่อน